สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะที่ Perfectcar นะอาณาจักรรถมือสองที่นำรถดีๆ มาให้ลูกค้าดูทุกวันนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ถนนสุขุมวิท ร้อยห้า ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด นะคะ เบียร์จะนำรถเก๋งที่ค่อนข้างที่จะน่าใช้อีกค่ายหนึ่งมาให้ดูนะ วันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรีวิวเนี่ย รบกวนค่ะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของตัวรถดีๆ รถสวยๆ ที่เราอัปเดตลงใหม่ทุกวันนะคะ คุณจะได้เห็นเป็นคนแรกนะ มาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็น Honda City เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า V นะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตรนะคะสำหรับคันนี้ ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light ของเขาก็ให้มาด้วยนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี เลย แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นเช่นกันนะสำหรับรุ่นนี้ ด้านหน้าออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามค่ะ โฉมนี้น่าจะเป็น generation ที่ สี่ ของเขาแล้วนะ ตัวนี้เรียกได้ว่าขายดีมากๆเลยสำหรับโฉมนี้นะ กระจังหน้าให้มาเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็ตัดสีดำมาให้ตรงกลาง มีโลโก้ Honda ให้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นสีดำเช่นกันนะคะทำให้ตัวด้านหน้าออกแบบมาได้สวยงามมากๆค่ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะ ระบบเบรกของเขาเป็น เอ บี เอส นะคะ ใส่ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี มาให้ แล้วก็ใส่ระบบ วี เอส ซี ควบคุมการทรงตัวมาให้ด้วยสำหรับคันนี้รวมไปถึงในส่วนของตัวระบบ ออกตัวบนทางลาดชันเขาก็ยังใส่มาให้ด้วย ระบบป้องกันการลื่นไถลใส่เข้ามาค่ะ แล้วก็ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ ตัวนี้ล้อแม็ก two-tone ขอบ สิบห้า ค่ะ ด้านข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวมือเปิดประตูมีปุ่ม Smart Keyless มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้ค่ะ แล้วก็ระบบไล่ฟ้าหลัง ตัวคิ้วโครเมียมมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างใหญ่มองเห็นได้ชัดเจน ไฟตัดหมอกหลังใส่เข้ามาให้ค่ะ รุ่นนี้ เราไปดูในส่วนของตัวห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าห้องโดยสารของเขาเนี่ยจะให้ลูกเล่นอะไรมาบ้างค่ะ โอเคค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารค่ะ เริ่มกันจากในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำนะ แล้วก็ตัดสีเทามาให้ค่ะ ทำให้มันมีมิติมากขึ้นนั่นเองในส่วนของตัวคอนโซล แล้วก็หน้าจอวิทยุค่ะ รองรับในส่วนของตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยสำหรับคันนี้ อันนี้มันเป็นช่องต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี อยู่ข้างๆเลย ระบบแอร์ค่ะ สามารถปรับแรงลมได้ อุณหภูมิได้ มีระบบไล่ฝ้ามาให้ ระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถก็ใส่เข้ามาให้นะคะ ด้านล่างมีช่องต่อบุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งช่องให้ค่ะ ระบบเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็มีในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตสำหรับเร่งแซงให้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะทดเกียร์เองก็ใช้ตัวโหมดสปอร์ตได้เลยนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นแบบสามก้านออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตค่ะ ตัดในส่วนของตัวสีโครเมียมมาให้นะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ ตัวนี้สามารถเคลือบควบคุมเครื่องเสียงต่างๆได้นะคะ บนพวงมาลัย แล้วก็เปลี่ยนคลื่นวิทยุอะไรต่างๆ ก็อยู่ในนี้หมดนะคะ แอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้านะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้มี ระบบปรับพับกระจกมองข้างนะคะ แล้วรวมไปถึงในส่วนของตัวปรับองศาต่างๆ ก็ใช้ระบบไฟฟ้าเช่นกัน มีปุ่ม Eco Mode มาให้ค่ะสำหรับสายประหยัดชื่นชอบในเรื่องของการประหยัดใช้ตัว Eco ได้เลยนะคะ ระบบ central lock มีมาให้นะ แล้วก็พร้อมด้วยปุ่มควบคุม บนข้างคนขับที่ข้างคนขับนะคะ กระจก ขึ้นลงแบบออโต้ทั้งสี่บานนะ แต่จะเป็นในส่วนของสัมผัสเดียวเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลเขาก็ใส่เข้ามาให้ด้วย ตัวมาตรวัดของเขาก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูดีค่ะ ตัวนี้ ดูแล้วสบายตา มีตัวครอบโครเมียมมาให้ด้วยในส่วนของตัวมาตรวัดของเขาค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้านะรุ่นนี้ แต่ว่าข้อดีของเบาะผ้าก็คือมันจะช่วยในเรื่องของการสบายระบายความร้อนนั่นเอง แล้วก็นั่งสบายนะคะ ตัวนี้สบายมากเลยนะ มันนุ่ม ด้านหลังค่ะมีตัวจุดยึด ไอโซฟิกมาให้สำหรับเด็กด้วยค่ะ เข็มขัดนิรภัยตัวนี้ดึงกลับเองแบบผ่อนแรงด้วยนะคะ เบรกมือยังให้มาเป็นเดิมๆอยู่นะจ๊ะรุ่นนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองหลังตัดลดแสงเป็นแบบอัตโนมือนะคะ เป็นแบบเหมือนนวดนั่นเอง ด้านในก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูน่าใช้นะ ระบบต่างๆก็ให้มาค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะว่าตัวห้องเครื่องตัวเนี้ยเขาจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันค่ะ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องค่ะ ตัวนี้ ห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากๆ แล้วก็เดิมๆมากนะคะ ไล่กันจากน็อตฝากระโปรงด้านในกันก่อนเลยค่ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวให้ตากล้องซูมให้ดูเลยนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังแน่นอนนะคะ โครงสร้างหลักและทุกอย่างยังมาจากโรงงานค่ะ รอยมาร์กสีก็ยังอยู่แล้วก็คานหน้าก็ยังเดิมๆอยู่ค่ะ น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ด้านบนสติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ แล้วก็ตัวบาร์โค้ดมาจากโรงงานก็ยังอยู่สำหรับคันนี้ค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนี่บอกได้เลยว่าสภาพสมบูรณ์แบบมากๆเลยไม่แพ้ในส่วนของตัวภายนอกภายในเลย เดี๋ยวเบียร์จะไปสรุปราคาให้ค่ะ ไปดูราคาค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวราคากันบ้างดีกว่าค่ะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งรถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า V นะคะ Honda City กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นิวตันต่อเมตรนะคะ ราคาค่ะ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เรียกได้ว่าถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่พอนะ เรามีในส่วนของตัวโปรโมชั่นค่ะ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะ คันนี้เปิดจองได้สูงสุดถึง สามหมื่น บาทเลยสำหรับใครที่อยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะ และที่สำคัญนะคะโปรโมชั่นออนไลน์ค่ะ จองเท่าไหร่ลดคืน สิบ เท่าเลยสำหรับคันนี้เราเปิดจองได้ถึง สามพัน บาทเลย ลูกค้ารับส่วนลดจากเราทันที สามหมื่น บาทนะคะ ใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงเนี่ย สามารถเดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า หรือซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด นะ หรือจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างเลยก็ได้นะคะ ทีมงานเราใส่เบอร์โทรไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โปรโมชั่นค่ะ ออกรถเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อย บาท ฟรีในส่วนของตัวค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะ แล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้า หนึ่ง ปีเต็มๆอีกด้วย วันรับรถเรามีในส่วนของตัวใบ warranty สคบคุ้มครองให้ ตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการให้ แล้วก็บริการล้างขัดเคลือบสีฟรีค่ะ อย่าลืมใครที่กำลังดูคลิปอยู่รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของตัวรถดีๆ ที่เรานำมาให้ลูกค้าดูทุกวันนะคะ วันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ